ระหว่างครีมกันแดดกับกันแดดแบบกิน ปกป้องผิวจากแดดต่างกันอย่างไร ครีมกันแดดทั่วไปปกป้องผิวด้วยการสะท้อนรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ออกไปจากผิว หรือดูดซับรังสีไว้ไม่ให้ทำร้ายผิวได้โดยตรง จึงเปรียบเสมือนเกราะปกป้องผิวจากภายนอก แต่ครีมกันแดดจะปกป้องผิวได้ดี ก็ต่อเมื่อเราทาในปริมาณที่มากพอ และเราควรเลือกครีมกันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ และ พี เอ สูง เพราะจะสามารถปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ได้นานขึ้น ใช้สารกันแดดที่มีประสิทธิภาพและมีความคงตัวสูง รวมถึงสามารถกันน้ำกันเหงื่อได้ ส่วนกันแดดแบบกิน จะเน้นการทำให้ผิวแข็งแรง ไม่หมองคล้ำง่ายจากแสงแดด กรองและดูดกลืนรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี รวมถึงแสงสีฟ้าและรังสีความร้อน ลดการเกิดอนุมูลอิสระ และลดการอักเสบในชั้นผิว จึงช่วยให้ผิวถูกทำร้ายจากแดดได้น้อยลง กันแดดแบบกินจึงเหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากผิวเสียจากการโดนแดด คนที่อยากให้ผิวแข็งแรงชุ่มชื้นไม่แห้งกร้าน แม้โดนแดด รวมถึงคนที่ต้องการดูแลผิวทั้งตัว ลดโอกาสเกิดจุดด่างดำทั้งใบหน้าและลำตัว และเราควรเลือกกันแดดแบบกิน ที่ผลิตจากโรงงานที่มีความน่าเชื่อถือ รวมถึงสารสำคัญมีงานวิจัยรองรับ และมาจากธรรมชาติ เช่น Mixed Carotenoid Tocotrienol และน้ำมันมะกอกจากธรรมชาติ เพื่อให้มั่นใจว่ามีความปลอดภัยและช่วยปกป้องผิวจากแดดได้จริงๆ ทั้งนี้การทาครีมกันแดดร่วมกับการทานกันแดดแบบกิน เพื่อเสริมความแข็งแรงให้ผิวเป็นการปกป้องผิวจากแดดและรังสีต่างๆได้ดีที่สุด เพราะคนที่มีต้นทุนผิวที่ดีและแข็งแรง มักจะถูกแดดทำร้ายได้น้อยกว่าคนที่ผิวอ่อนแอแพ้ง่ายแน่นอนค่ะ